สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมดอน INZEUS นะครับ วันนี้เราก็มี solution ใหม่ๆ ไอเดียดีๆนะครับ มาให้กับทางด้านของแฟนๆ INZEUS หรือว่า <coughs> ลูกค้าท่านไหนที่จะเป็นแฟนเรานะครับ ใหม่ๆนะครับ มาให้ รู้กันนะครับ วันนี้สิ่งที่ผมดอนนะครับ INZEUS จะมาแชร์ให้ฟังนะครับ ในส่วนของเรื่องที่เป็นเทคโนโลยีล่าสุดของ ระบบ Smart Home นะครับ ท่านเคยคิดไหมครับว่าเวลาเราติดระบบ Smart home ในบ้านเนี่ย เราก็มักจะต้องไปเปลี่ยนพวก ระบบสวิตช์ไฟต่างๆ ปลั๊กไฟหรืออุปกรณ์ที่ควบคุมแอร์บ้าง ควบคุมม่านบ้างอะไรบ้าง แต่ทีเนี้ย พอเราติดตั้งแล้วปุ๊บ มันก็มีอยู่หลายแพลตฟอร์มเยอะแยะนะครับ Fibaro บ้าง LifeSmart บ้างอของ INZEUS Home บ้าง หรือ Xiaomi หรือ SmartThings ก็แล้ว แต่ปัญหาก็คือว่าพอเราเปลี่ยนพวกนี้เป็นระบบ smart ปุ๊บ หลายๆค่ายก็จะบอกว่างั้นเราก็ควบคุมระบบพวกนี้ผ่านมือถือ ท่านลองนึกนึกถึงว่า เวลามือถือเราซึ่งจอเล็กๆ หก นิ้วเนี่ยนะครับ จะต้องขึ้นอุปกรณ์ smart home เนี่ยในมือถือเนี่ย ถ้าบ้านท่าน แปดร้อย ตารางเมตร พัน ตารางเมตร อุปกรณ์ประมาณสัก สามร้อย ชิ้น การที่เราดูอะไรเล็กๆ แล้วเราจะต้องแบบไปเปิดควบคุม แต่ละปุ่มต่างๆใน smart home เนี่ย มันยิ่งจะยุ่งยากกว่าการที่แบบเราไปกดเปิดปิดสวิตช์ไฟ ถูกต้องไหมครับ ทีนี้ ระบบ smart home รุ่นประมาณปีที่แล้วเนี่ย เราก็เลยเริ่มมีไอเดีย solution ขึ้นมาว่า งั้นเราหาตัว detection นะ detection ก็คือ มีจุดเซ็นเซอร์มาเช็คเรา เช่น บางทีเราก็เอา door sensor ไปติดตรงประตูห้องน้ำ บางทีเราก็ motion sensor ไปอยู่ในห้องน้ำ motion sensor อยู่ตรงโถงบันได อะไรอย่างเงี้ย พอใส่พวกนี้เข้าไปปุ๊บ มันก็ดีครับ เพราะว่าเราก็จะเริ่มมีระบบในการเช็คได้แล้วว่าคนเดินเข้าไปตรงจุดนี้ แล้วเดี๋ยวไฟตรงนี้เปิดเอง ปิดเอง ไม่มีคนอยู่ไฟก็ปิดเอง แอร์ก็ปิดเองนะครับ แต่ว่าปัญหามันก็เกิดอีกว่า เซนเซอร์ที่เป็นเรื่องของ motion เนี่ย มัน detection ของการเคลื่อนไหว ทีเนี้ยมนุษย์เราเนี่ยบางทีไปอยู่ในห้อง ห้องน้ำบางท่านนี่นั่ง สี่สิบ นาที พอนั่ง สี่สิบ นาทีปุ๊บ เราตั้ง delay พวก motion ไปแล้วเนี่ย บางที สิบ สิบห้า นาทีมันก็ดับก็ต้องโบกมือ ใช่ไหมครับโบกมือขึ้นมาไฟก็ติดเนี่ยมันก็กลายเป็นสิ่งที่ที่ค่อนข้างลำบากนิดนึง แล้วก็สอง พวกเซนเซอร์พวก motion หรือ door sensor เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นใส่แบตเตอรี่ นะครับ ปัญหาของท่านที่ใช้ smart home ไปจริงก็คือพอใส่แบตเตอรี่ไปสักพักหนึ่ง ก็ปีหนึ่งสองปีก็ แบตหมด แล้วก็ลืมดูในแอป เออแบตยี่ห้อไหนขนาดไซส์เท่าไหร่ เราก็ต้องติดต่อทาง INZUS มามาเปลี่ยนนู่นนี่นั่นอีก ก็ปัญหาพวกเซนเซอร์พวก motion พวกนี้มันก็มีจุกจิกขึ้นมานะครับ เราก็เลยมี solution ใหม่ว่า ถ้างั้นเราแก้ไขปัญหา หนึ่ง หาเซนเซอร์ที่ต่อไฟได้ อ่า ต่อไฟอยู่ตรงเพดานเลยนะครับ สอง เป็นเซนเซอร์ที่มันสามารถจะ detect มนุษย์ได้นะครับ detect แบบ ให้เรารู้ว่าเป็น occupy ก็คือการมีมีอยู่ในห้องนี้ กับ vacant vacant ก็คือไม่มีคนอยู่เลย ไม่ใช่เช็คแค่ว่าถึงคุณอยู่แล้วคุณนั่งนิ่งๆ อะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ยตัวเซนเซอร์พวกนี้เราจะเรียกว่าพวก human presence detector นอกเหนือจากนั้นปุ๊บเซนเซอร์พวกนี้มันก็จะมีพวกแสงมามาด้วยว่าในห้องนี้ความสว่างของห้องนี้มันสว่างเท่าไหร่ มีเซ็นเซอร์รับแสงมาด้วยในตัว แล้วก็ต่อไฟด้วย วันนี้ผมเลยหยิบมาให้ดูตัวหนึ่งแล้วกันนะครับนะครับ อันนี้คือ human presence sensor นะครับ นี่ก็คือต่อไฟ เอ ซี เหมือนดาวไลท์อยู่ข้างบนเนี่ยเราต่อปุ๊บถ้าถ้าเรามองไปบนฝ้าจะเห็นประมาณนี้ ไม่เห็นตัวสีน้ำเงินนะฮะ จะเห็นเป็นเนี้ยสวยๆขาวๆเงี้ยนะครับ ตัวพวกนี้มันจะปล่อยเทคโนโลยีที่ชื่อ เรดาร์ไมโครเวฟนะครับ ยี่สิบสี่ จี ถ้าท่านไม่ค่อยเข้าใจว่าเรดาร์ ยี่สิบสี่ มันใช้ประโยชน์อะไรก็คือ เดี๋ยวนี้รถสมัยใหม่เนี่ย พวกรถเบนซ์ บี เอ็ม เนี่ย มันจะมีเรดาร์อยู่ตรงหน้าหน้ารถ เวลาขับรถไปปุ๊บ มันจะมี cruise control หรือเทสลาหรืออะไรก็แล้วแต่ใช้เทคโนโลยีเดียวกัน มันจะสามารถเห็นจำลองภาพสามมิติ เห็นเป็นรูปรถต่างๆ ที่อยู่ในเลนข้างๆเลนหรือซ้ายขวา พอมันเห็นว่าเป็นรูปรถเป็นเรดาร์มันวิเคราะห์ได้ปุ๊บ มันก็สามารถที่จะรักษาระยะเบรกต่างๆได้ หลักการเดียวกันตัว Human Presence ตรงนี้ก็เหมือนกัน เวลามนุษย์เรามาอยู่ในห้องนี้ มนุษย์เรามีความร้อน มันจะสามารถที่จะส่องเข้ามาปุ๊บ วัดดูว่าเออขนาดมนุษย์เป็นเท่านี้ อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงนะ อันนี้เป็นมนุษย์คนนี้นะ ดังนั้นถ้าเรานอนนิ่งๆอยู่ มันก็สามารถรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ มันก็จะมีstatus พวก Occupy เกิดขึ้น คำถามล่ะ แล้ว solution ตรงนี้ INZUS เราเอามาทำอะไรบ้างนะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็คือเราเริ่มมีการออกแบบให้ลูกค้าเนี่ยในห้องพวกห้องน้ำนะครับส่วนของห้อง living room นะครับ ส่วนที่เป็น common area ทางเดินเนี่ยเราเริ่มมีการติด human presence detection ซึ่งข้อดีของมันก็คือถ้าเป็น motion เนี่ยรัศมีมันจะใกล้ แต่ถ้าตัวเนี้ยมันจะประมาณสามคูณสามเมตร พื้นที่ในการ detection area มันมันก็จะกว้าง สอง ติดบนเพดานต่อไฟทำให้รัศมีการทำงานน่ะจริงๆ มันทำงานได้ถึง เจ็ดแปด เมตรนะ แต่ว่าผม recommend ว่าตัวเซนเซอร์ตัวหนึ่งเนี่ยอย่าเกิน ห้า เมตร คูณ ห้า เมตร เวลามา detection ปุ๊บ ผมจะใช้ concept พวก หนึ่ง ที่ผมใช้นะครับ คือพวก Smart อ่า Climate Control นะหรือเรียกว่า Auto Climate Control เวลามนุษย์เราเดินเข้ามาในห้องนี้ สมมติว่านี่เป็นห้องประชุม มัน detection ว่ามีคนอยู่นี่ สาม คน แปลว่ามีคนอยู่ หลังจากนั้นปุ๊บ มันก็ส่งไปให้ตัวควบคุมแอร์เปิดทำงานนะครับ พอแอร์เปิดทำงานปุ๊บ มันก็ห้องประชุมเราคิดว่าสภาพแวดล้อมในห้องประชุม ขออนุญาตทานน้ำแป๊บนึงเสียงไม่ค่อยมี <coughs> พอเราเริ่มทำการประชุมเนี่ย เราอยากให้อุณหภูมิห้องประชุมเนี่ย อาจจะประมาณสัก ยี่สิบสี่จุดห้า ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ดังนั้นเราก็ใช้เงื่อนไขว่าถ้าตราบใดที่คุณเจอมนุษย์อยู่ในห้องประชุม แล้วแอร์ทำงานอยู่ ช่วยส่งสัญญาณไปวัดอุณหภูมิให้หน่อย ซึ่งไอตัว ไอ อาร์ ของเราเนี่ยมันจะมีตัววัดอุณหภูมิด้วย พอเรารู้อุณหภูมิปุ๊บ เราสามารถที่จะเร่งแอร์ให้มันเย็นลง หรือว่าปรับอุณหภูมิให้สูงขึ้น ดังนั้นในห้องนี้ต่อให้คนมากดเปิดรีโมทปรับไป ยี่สิบสาม ระบบ Auto Climate Control เราก็จะทำหน้าที่เช็คตลอดเวลา คุณมีคนอยู่ปุ๊บ ส่งสัญญาณให้แอร์เนี่ยทำงานแค่นี้ นั่นคือประเด็นที่หนึ่ง สอง เราจะสามารถทำ Auto Ambience นะ Auto Ambience มันคืออะไร คือ สมมติผมห้องผมเข้ามาประชุมห้องนี้เวลากลางวันนะครับ ซึ่งตอนแรกม่านปิดอยู่นะแสงมันน้อย ตัว Human Presence ตัวนี้มันจะ detect มนุษย์นะครับว่า อ๋อ โอเค มนุษย์มาเข้าห้องประชุมแล้ว โอเค เปิดแอร์ทำ Auto Climate Control เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้เนี่ย แสงมันมันอยากให้แสงเนี่ยคำนวณเหมาะสมกับการประชุม ดังนั้น ตอนแรกเวลาผมเข้าห้องประชุม เวลากลางวันตั้งแต่แบบแปดโมงไปถึงหกโมงเย็น ผมก็สั่งให้ม่านเปิดทีละชิ้น เช่น ให้ม่านทึบเปิดก่อนสุดก่อน แล้วผมก็วัดแสงต่อว่า ตอนนี้แสง สมมติผมบอกว่าห้องประชุมนี้ต้องการแสงประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ลัก สมมตินี่ target นะครับ ก็คือ range อาจจะอยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบ ประมาณนี้ พอเปิดม่านทึบปุ๊บ ผมก็วัดลักใหม่ ลักอาจจะออกมาประมาณ สองร้อยห้าสิบ แปลว่าแปลว่าแสงยังไม่พอ แสงไม่พอปุ๊บ ผมก็ให้ม่านโปร่งเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ พอม่านเปิดอีกรอบหนึ่งผมก็วัดแสงขึ้นมาปุ๊บ อ่ะโอเค ตอนนี้แสงอาจจะไปที่ สี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยห้าสิบ แล้ว ดังนั้นแปลว่าผมไม่ต้องเปิดไฟ แปลว่าแสงที่ใช้ในห้องประชุมมันเพียงพอแล้ว ตัวม่านก็ทำงานพอแล้ว แต่บางวันมันเป็นวันแบบ อย่างช่วงนี้มันฝนตกเนี่ยฟ้ามืดเงี้ย ผมอาจจะเปิดม่านสองม่านขึ้นมาปุ๊บปุ๊บ แต่แสงอาจจะอยู่ได้แค่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ ลัก ซึ่ง target ของห้องประชุมเราคือ สี่ร้อย ลัก งั้นผมทำไง ในเมื่อแสงไม่พอเป็นกลางวันด้วย ผมก็สั่งให้ smart switch ผมเปิดไฟต่ออีกตอนหนึ่ง อันเนี้ยเราเรียกว่า Auto Ambient ก็คือการสร้างสภาพแวดล้อมของแสงที่ใช้ในห้องนี้ให้เหมาะสมกับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นห้องประชุม ห้องนอน หรือห้องนั่งเล่น หรือห้องเด็กห้องคนแก่ทุกอย่างทำให้เราไม่ต้องไปสนใจว่าเออเราจะแบบต้องไปเปิดอะไร หรือบางท่านเนี่ยติดพวกไฟที่เป็น dimmer ซึ่งอย่างห้องนี้ dimmer ได้นะครับ น้องลอง dimmer ให้ดูหน่อยนะครับอ่ะทีมงาน dimmer ให้ดูหน่อยเพราะกล้องไม่ต้อง pan แต่ว่าแสงจะลดลงเองนะครับอ่า dimmer พอ dimmer ปุ๊บแสงจะ drop ลงเห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยบางทีบางห้องนอนเนี่ยบางเวลาเราอาจจะต้องตั้งโหมดอ่ะเชิญแสงกลับเหมือนเดิมครับ ตั้งโหมดให้แบบเออมันสลัวขึ้นมาได้เนี่ย ตอนนี้มันก็สามารถลิงก์กับไอตัวระบบตัว Human Presence ได้ แล้วเราก็ไปปรับแสงเอาว่าโอเค เราต้องการที่จะ dimmer เวลานี้เวลานี้นะครับ อันนี้คือคือวิธีการทำที่เป็น Auto Ambience นะครับนะครับ ทีนี้ในส่วนของโรงแรมล่ะนะฮะโรงแรมเนี่ยสำคัญมาก เวลาเราไปเข้าโรงแรมเนี่ย แขกจะชอบแบบปกติเราจะต้องเสียบการ์ดแล้วก็มีกุญแจ ทีนี้ถ้าเราดึงการ์ดปุ๊บ โรงแรมก็จะดับไฟประหยัดแอร์ แต่ลูกค้าสมัยใหม่ขอการ์ดอีกใบหนึ่งบางทีก็ถอดกุญแจจากการ์ด เอาการ์ดเสียบเอาไว้แล้วก็เปิดแอร์นะครับเพราะฉะนั้นพอเปิดแอร์ตั้งแต่ตอนประมาณกี่โมงอะประมาณสักแปดโมงสมมติไปเช็คอินเอาไม่ใช่เที่ยงนี่เที่ยง บางทีกลับมาสามทุ่มแอร์นี่เย็นฉ่ำแต่ว่าสิ่งที่โรงแรมเป็นก็คือไฟต้องกินเวลาไปแปดชั่วโมงเนี่ยมันก็เป็นการเปลืองโรงแรมและเป็นค่าไฟต่างๆโรงแรม ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยก็สามารถไปทำพวก smart hotel ได้ก็คือหมายความว่า เราสามารถติดพวก Human Presence เนี่ยในโรงแรมห้องนอน ห้อง living อ่าห้องน้ำใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็เช็คเลยทุกจุดที่เป็นตัว Human Presence ว่าไอ้สามตัวเนี่ยมันทำงานอยู่หรือเปล่านะครับพอมันทำงานอยู่เนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะเช็คได้ว่าโอเคมีคนอยู่หรือมีคนไม่อยู่นะครับพอมีคนอยู่มีคนอยู่ปุ๊บถ้าทั้งสาม Human Presence ในห้องอ่าโรงแรมมันไม่มีคนละเราก็สามารถสั่งดับแอร์ดับไฟในห้องได้ อย่างนี้ก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งพวกคีย์การ์ดที่ต้องเสียบหรืออะไรต่างๆต่อไปแล้ว ถึงจะมีไม่มีคีย์การ์ดก็ไม่มีผลอะไรกับตัวระบบของการจัดการพวกพลังงานในโรงแรม นอกเหนือจากนั้นมันยังใช้เป็นพวก Welcome Home สมมติว่าผมวางตัว Human Presence ไว้ตรงทางเข้า ตอนที่ลูกค้าเปิดประตูเข้ามา Human Presence Detect ปุ๊บ คราวนี้โรงแรมก็ตั้ง scene ที่เป็นไฟ Welcome Home เอาไว้ มันก็จะเปิดไฟตาม scene ที่แบบลูกค้าต้องการไว้ตลอดเวลา ซึ่งปัญหาโรงแรมทั่วไปก็คือ เวลาเข้าไปปุ๊บบางทีต้องไปคอยหาสวิตช์ไฟนู่นนี่นั่น ต้องไปปรับว่ามุมต้องไปนี่ผมเซตเป็น scene ไว้เลยว่าโรงแรมต้องเป็น scene นี้ ซึ่งจริงแล้ว Smart Hotel มันยังมีอีกหลายอุปกรณ์ทั้งเปิดแอร์เปิดไฟไว้ให้ตอนที่คุณเข้าห้องเลยอย่างเงี้ย มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้โรงแรมประหยัดพลังงาน แล้วก็ทำให้ customer experience หรือว่าแขกที่เข้ามาเนี่ยได้ตื่นตาตื่นใจด้วยนะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยไอตัวตัว Human Sense เนี่ยยังสามารถเอาไปใช้ในธุรกิจที่เป็นอ่า nursery home หรือเขาจะเรียกว่าบ้านดูแลผู้สูงอายุนะครับ ก็คือเดี๋ยวนี้จะมีผู้สูงอายุหลายท่านที่แบบว่าเออไม่อยากอยู่บ้านเหงาคนเดียว แล้วก็ไปอยู่เป็น community ที่เป็นแบบมี nursery มีมีพยาบาลนู่นนั่นทีนี้ตัวนี้ก็จะช่วยคนแก่ละว่าเวลาคนแก่เดินเข้าห้องน้ำหรือคนแก่จะเข้านอน detection ต่างๆ ในห้องเข้าไปลงยิมหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่ต้องไปคอยเปิดไฟเปิดแอร์นู่นนั่นระบบมันก็ทำงานตามที่มนุษย์เดินเข้าไปตรงจุดต่างๆ ประหยัดไฟกับเจ้าของด้วยทำให้คนแก่ก็ใช้งานง่ายด้วย เวลาคนแก่ลุกไปห้องน้ำตอนกลางคืน แทนที่เขาจะต้องมาคอยหาสวิตช์ไฟต่างๆอะไรเงี้ย มันก็ยุ่งยากสำหรับเขาใช่ไหมครับ มันก็ทำให้ชีวิตตรงเนี้ยง่ายขึ้น มีหนำซ้ำไอ้ตัวพวกเนี้ยสามารถเช็ค คือพยาบาลสามารถเช็คได้ว่า เอ่อ คนแก่ห้องห้องตรงเนี้ยอยู่ตรงไหน เพราะว่าสมมติว่าห้องเนี้ยมีเซ็นเซอร์อยู่ สาม ตัวอยู่ตรงห้องนอน ตรงที่นั่งรับแขกแล้วก็ตรงห้องน้ำตัวไหน detect ได้ว่ามนุษย์อยู่ตรงไหนเนี่ยเขาจะรู้ว่า เออตอนเนี้ยคนคนแก่ไปอยู่เนี่ย ตอนนี้ไปอยู่ห้องน้ำแล้วก็อยู่ตรงนี้นานหรือยัง เข้าห้องน้ำออกห้องน้ำจำนวนเท่าไหร่มัน detect motion ได้ เวลาเราเอาไปใช้ในการวิเคราะห์ว่าคนแก่เข้าห้องน้ำบ่อยหรือเปล่า หรืออะไรเงี้ย เราไปสอบถามเขาบางทีเขาก็จำไม่ได้ แต่ไอ้ระบบนี้มัน detect เป็น Data ได้หมดเลย แล้วก็มีหนำซ้ำตอนนี้ตัวตัวเซนเซอร์ที่เป็น human เนี่ยมันกำลังพัฒนา มีการ detection พวกเซนเซอร์ตรวจจับการล้นการล้มคือเป็น เอ ไอ สามารถที่จะ detection ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นประโยชน์มากสำหรับทางด้านของธุรกิจ Smart Home นะครับ ทีนี้ในส่วนของของสิ่งที่ผมได้เรียนไปกับทางด้านของ เอฟ ซี ของ EasyWood หรือว่าท่านผู้ฟังทั้งหมดเนี่ย คือ EasyWood เราเก่งในเรื่องของการวาง solution นะครับ มันเราไม่ได้ขายเซ็นเซอร์ตัวนี้ตัวเดียว เรามองเป็นภาพรวม solution แล้วก็ท่านสามารถที่จะเข้ามาถามเราว่าเออเราอยากได้ requirement แบบนี้มาปรึกษา หนึ่ง สอง สาม แบบนี้เออเรามี solution แบบไหน เรามี device ตัวไหนบ้างที่จะสามารถที่จะทำให้ชีวิตของการใช้งานไม่ว่าจะเป็นบ้านโรงแรมออฟฟิศหรือว่าร้านอาหารต่างๆเนี่ยให้มันดีขึ้น ให้ระบบมันสามารถที่จะช่วยให้มนุษย์เรามีความสะดวกสบายมากขึ้น นะครับ อันนี้ก็สามารถติดต่อเรามาได้นะครับ ที่ ไลน์ at sign INZEUS นะครับนะฮะชื่อบริษัทนะฮะ I N Z E U S นะครับ ทักมาที่ ไลน์ แอดเราได้ เข้าไปดูที่เว็บไซต์เรา ดับเบิลยู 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 ดอท อินซีอุส ดอท คอม นะครับ ถ้าเป็น Facebook ก็คือ Smart Living by INZEUS นะครับ ถ้าแล้วก็อีกเพจหนึ่งก็คือ INZY Home นะฮะเรามี สอง เพจ นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว TikTok เราก็มีชื่อ Smart INZEUS search คำว่า INZEUS เนี่ยเดี๋ยวก็ขึ้นไป search Google ก็เจอนะครับ แล้วก็ ติดต่อมาที่เราได้ เรามีทีมออกแบบ ตอบโจทย์ท่าน เสนอราคาเสนอ budget ในสิ่งที่ที่ท่านคิดว่าคุ้มค่าในการที่จะทำพวกระบบต่างๆ ตรงนี้ แล้วก็ตอบโจทย์ท่านให้มากที่สุดนะครับ วันนี้ผมน่าจะเป็น agenda ที่สรุปให้ฟังว่า ปัจจุบันเนี่ยเราทำพวก Home Automation โดยใช้พวกเซ็นเซอร์ที่ฉลาดมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะออกแบบและควบคุมบ้านท่าน ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของท่านได้ และมีคำถามอะไรก็ติดต่อเราได้ สวัสดีครับ